วันนี้นะคะจันจะพามาทำเมนูแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนใส่กุ้งค่ะ แกงส้มของเจินค่ะจะเป็นสูตรแบบภาคกลางจะมีเครื่องเป็นกระชายหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยววิธีการทำเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะนำกระชายมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เราจะได้ทำง่ายนะ หั่นกระชายไม่ต้องหั่นเนียบอะไรนะคะ แค่ให้มันเล็กลงนิดนึง อันนี้กระชายหั่นเรียบร้อยนะคะ เราก็เอากระชายใส่หม้อไปเลยค่ะ หอมแดงก็หั่นเล็กนิดนึง หอมแดงแนะนำให้ใช้เป็นหอมแดงไทยนะ เพราะว่าหอมใหญ่หรือหอมแขกอะไรเงี้ยค่ะกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเอามาทำเครื่องแกงก็รสมันจะไม่อร่อยนะ พอได้หอมแดงแล้วนะคะ ก็เอาใส่หม้อตามไปพร้อมกับกระชายเลย ต่อไปจะเป็นกระเทียมค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในแกงส้มเราก็จะมีกะปินะคะเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่กะปินะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นพริกนะคะ วันนี้จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งแบบนี้นะคะ เราก็หั่น ให้มันเล็กนิดนึง เราจะได้ไปต้ม ตัวนี้ค่ะมันจะมีเม็ดพริก ถ้าเกิดว่าใครไม่กินเผ็ดให้เราเอาเม็ดออกนะคะ ให้เราแบบขยำขยำแบบนี้ค่ะ แล้วเม็ดมันก็จะร่วงออกแล้วเราก็เอาแต่ตัวเนื้อพริกใส่ลงไปต้มได้เลยค่ะ ยอดมะพร้าวนะ ยอดมะพร้าวอ่อนเวลาเราซื้อมาก็หั่นให้ได้ชิ้น หนาๆนิดนึงนะคะสำหรับยอดมะพร้าวนี่ประมาณนี้ แล้วเราก็หั่นให้สั้นลงนิดนึงจะได้ทานง่าย ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้เจินใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ วันนี้ใช้ตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะเวลาต้มแกงส้มกุ้งมันจะหดนะ มันจะได้ไม่เหลือตัวจิ๊ดเดียวนะคะ กุ้งนะคะ เวลาเราเตรียมเราก็จะทำการแกะเปลือกนะคะเหลือหางไว้ เหลือข้อหางเอาไว้ตรงนี้ ตรงหัวกุ้งนะคะ ให้เราดึงหัวออกไปเลย ดึงหัวออก แล้วก็ดึงคางกุ้งออกนะคะ ให้เหลือเท่านี้ แล้วเราก็จะผ่าหลังนะคะ แล้วก็เอาเส้นดำๆที่เป็นขี้กุ้งเอาออก แบบนี้นะคะ เราเตรียมกุ้งทั้งหมดไว้แบบนี้เลยนะ พอเราแกะกุ้งเสร็จนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะเริ่มใส่ตัวเนื้อปลานะคะ ถ้าอยากได้แกงส้มน้ำข้นๆต้องใส่เนื้อปลาลงไปด้วย วันนี้เจินใช้ปลาทูน่านะง่ายสุด จะช่วยทำให้เครื่องแกงของเรานะคะ ตัวน้ำแกงส้มเรามีความข้นนะ ต่อไปนะคะก็มีเกลือนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรุงรสนะคะ เราจะใส่ไปก่อนระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าตอนที่เราทำเสร็จแล้วแล้วเรามาชิม ถ้าเกิดว่ามันยังอ่อนเค็มเราก็เติมเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรารอมันเดือดนิดนึง แล้วเราจะนำเครื่องแกงทั้งหมดตัวนี้ไปปั่นนะคะ เราเทตัวเครื่องพริกแกงส้มทั้งหมดลงมาในโถปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นเลย ระดับความหยาบแล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แกงส้มเขาจะไม่เน้นให้ละเอียดมากนะคะ แล้วเราจะมาต้มแล้วก็ปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราจะเริ่มปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ไปได้เลย มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ ต่อไปก็น้ำปลา น้ำปลานี่สำคัญนะคะ ใส่ตอนที่แกงส้มเราเดือดแล้วนะ จะได้ไม่เหม็นคาว เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำแกงส้มของเราก็เดือดแล้วนะ ทีนี้นะคะ ให้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ตอนที่แกงเดือดแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้ผักของเรานะคะ เป็นยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ตัวยอดมะพร้าวอ่อนเขาจะมีรสหวานอยู่แล้วในตัวนะคะ เรายังไม่ต้องปรุงให้มันหวานมากนะ ให้มันแบบรสหวานนิดเดียว หลังจากที่เราใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งแล้วเราค่อยใส่กุ้งนะ หลังจากรอยอดมะพร้าวเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เป็นตอนจบแล้วนะ เทกุ้งลงไปเลย พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนจบให้เราใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ จะช่วยทำให้รสแกงส้มของเราเปรี้ยวนำขึ้นมานะคะ แล้วก็สดชื่นขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งนะคะ วันนี้จันจะเสิร์ฟคู่กับไข่เจียวนะคะ วันนี้ก็ทำไข่เจียวฟูไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาตักแกงส้มเสิร์ฟกันเลย ยอดมะพร้าวอ่อนน่าทานมาก ตอนนี้หอมมากนะคะ แกงส้ม แล้วแกงส้มแบบภาคกลางอะค่ะ ก็คือจะใส่กระชายนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพรนะหอม แต่แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะมีอีกแบบนึงจะเป็นแกงส้มใต้ อันนั้นเขาจะใส่ขมิ้นลงไปในพริกแกงด้วยนะคะ แล้วก็บางทีจะไม่ได้ใส่กระชายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกัน ยอดมะพร้าว แล้วก็มีกุ้ง ใส่น้ำแกงส้มนิดนึง อร่อย ยอดมะพร้าวอ่อนหวานมากเลยค่ะ รสชาติจะเป็นแบบ3รสนะ มันจะมีรสเปรี้ยว รสเค็ม แล้วก็รสหวานอยู่ท้ายๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมเข้ากันดีค่ะ ตัวยอดมะพร้าวอะค่ะ มันจะมีความกรอบแล้วก็มีความหวานในตัวเองนะคะ จะมีรสหวานนิดๆนะคะ แกงส้มเวลาเสิร์ฟนะคะ แนะนำเสิร์ฟคู่กับไข่เจียวนี่เป็น combination ที่แบบสุดยอดมากเลย เมนูนี้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจินลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ